ใครที่ยังไม่ได้จอย Discord ของเบียร์นะคะ ก็สามารถจอยได้ที่ลิงก์ข้างล่างเลยนะ ก็ฝากเข้าด้วยนะคะ เป็นครอบครัวเดียวกันนะ こんにちはสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราอยู่ในช่อง MusachaN วันนี้เบียร์จะมาพูดในเรื่องของเกมที่กำลังจะมา ที่ยอมทำคลิปนี้เพราะว่าเป็นติ่งของอนิเมะเรื่อง Darling in the FranXX โคตรๆชอบมากๆ เป็น map ที่อยู่ในเกม Roblox ชื่อ map มีชื่อว่า Project FranXX เป็นเกมที่กำลังจะเปิด test ในเร็วๆนี้ สำหรับคนที่ซื้อเสื้อของ map เท่านั้น ซึ่งราคาก็ประมาณ 500 Robux คนที่ไม่ได้ติดตามอนิเมะเรื่องนี้ก็ไม่จำเป็นต้องลองซื้อก็ได้ แต่ถ้า ไม่ได้ติดตาม แต่อยากลองก็สามารถซื้อได้ เพราะว่าราคาก็ไม่ได้แพงมาก ลิงก์เสื้ออยู่ใต้ description นะคะ ถามว่าเบียร์ซื้อหรือยังก็ยังเพราะไม่มีตังค์เหมือนกัน <laughs> ดูกันในเรื่องแรกเรื่องของโมเดล ถือว่าทำได้ดีมากๆ อาจจะเป็นเพราะ เราชอบมั้ง ลองดูเอากัน เอ้ยไม่ใช่ ลองดูกันเอา โมเดลก็ประมาณนี้ เบียร์คิดว่าทำได้เหมือนในอนิเมะเลยนะ โมเดลก็ประมาณนี้ ลืมบอก เท่าที่ดูมาเกมนี้น่าจะเป็นเกมแนวฟาร์มเก็บเวล ถ้าโจมตีถ้าเคลื่อนไหวก็ถือว่าโอเคสำหรับตัวเกม test ข้อที่จะติคือตอนเคลื่อนยังไม่ค่อย smooth แต่ก็เข้าใจแหละมันเป็นเกมตัว test อยู่เนาะ เห็นว่ามีระบบแฟชั่นให้แต่งตัวอีกด้วยนะ มาดูในเรื่องของตัว map ถือว่าทำได้ดีเลยนะ ทำออกมาได้เหมือนในอนิเมะ และก็มาดูในเรื่องของค่า stat ที่เกมทำมาให้ ก็มีแถบบอกค่าเลือด แถบ stamina แถบบอก EXP และบอกเลเวล สำหรับใครที่อยากรู้เพิ่มเติมก็สามารถจอยดิสทิ้ง ไม่ใช่สิ ก็สามารถ ศึกษาหรือว่าดูในดิสที่ทิ้งไว้ที่ description เลยนะคะ ก็มีประมาณนี้แหละค่ะ ก็เป็นสปอยเล็กๆน้อยๆ ใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย